ที่ไป จัดเลย จัดเลยเอาเหล้ามาเลยสองลังเลยสบายเลยไปนะถ้าไปนะคุกกว่านะ
แต่ว่าเรา test ว่าโปรไฟล์
นั่นแน่
เอสดี
ไม่ต้องเปิด
ศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีโอกาสได้ร่วมกันจัดงานประชุมวิชาการเพื่อนำเสนอโครงงานและวิทยานิพนธ์ด้านวิศวกรรมนะคะ เราได้รับเกียรติจากคณาจารย์และก็นิสิตนักศึกษาเนี่ยจากทั่วประเทศเลยมีทั้งกรุงเทพกล่าวรายงานการจัดงานในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ผู้บริหารของคณะวิศวะนะครับของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็ท่านคณาจารย์ นักศึกษากรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราเองนะครับ ก็มีภารกิจก็คือเราต้องการนำผลงานทางวิชาการนะครับที่ ได้มีการผลิตผลงานนะครับที่เราได้ค้นคว้า ในประเทศนะครับ แต่ในอนาคตเราคาดหวังว่าเราอาจจะยกระดับขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำคุณภาพให้
ฝ่าย ใจและก็บริการวิชาการนะครับด้วยนะครับผมมีความรู้สึกยินดีครับและก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมในการประชุมวิชาการที่สำคัญในครั้งนี้งานใดหรือว่าอะไรได้จัดขึ้นเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกไปคลุกกับนักศึกษาในการทำโปรเจกต์ต่างๆนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้าภาควิชาเป็นผู้อำนวยการนะครับแล้วมีการปฏิวัติมีการปฏิรูปอะไรต่างๆนะครับเป็นระยะระยะมานะครับ เราก็มักจะบ่นอยู่เสมอนะว่าการศึกษานะครับพอขึ้นมาเป็นระดับ มหาลัยก็เป็นทบวงมหา
กว่า แล้วก็มีรูปแบบที่ชัดเจนกว่าจากการเชื่อมหนึ่งฟินแบบสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้นะครับ smooth กว่าจากการเชื่อมหนึ่งฟินแบบสี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้ นะครับบริเวณจุดดำๆสำหรับขาวนะครับเป็น eutectic eutectic phase นะครับ
เตรียมนี่ก็คือ มีรายได้จากการขายไฟแล้วก็รายได้จากการขายคาร์บอนเครดิตพบว่า ยู เอส บี เนี่ยมีการใช้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โครงการปาล์มน้ำมันนี่มี
ไปนะคะ การ การศึกษาครั้งนี้เราจะศึกษาปริมาณขยะประมาณ แปด ทางกายภาพ โดยศึกษาความสูงและอุณหภูมิที่จะมีการกว่า เก้า เดือน อันนี้จะเป็นตำแหน่งจากรูปนะคะ จะเป็นตำแหน่ง
สพล่อไปห้า อันนี้เป็นแรกพระ
อาหารจากมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ตรดิตถ์ค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ขอข้ามไปนะคะ คุณคุณจินดาสามัคคี มหาวิทยาลัยสงขลานะคะ มหาวิทยาลัยราชมงคลนะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ วัดตั้งมาลา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ เลิกวรรณศรี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ พัฒนวัฒน์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ เชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพลบอีรางวัล เป็น เงินเล็กๆน้อยๆ
วินาทีสุดท้ายนะครับอาจจะเป็นผู้บรรยาย ปีต่อไปนะครับเราคงจะมีอีกนะครับแล้วก็จะขอแก้ตัวนะครับสิ่งที่อาจจะเป็นข้อ บกพร่องอะไรทั้งหลายนะครับก็ยินทุกจังหวัดของประเทศเรานะครับผมขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่ได้
เชิญชั้นสองก็ได้ค่ะ
ใช่แบบอ้วนบ้าง
ครับ หนึ่งสอง